สำหรับลูกค้าที่
ว่า
work ด้วยกันมานานๆเนี่ยครับ
ครับแสดงว่าตั้งแต่ เด็กจนโตมาเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ใกล้ชิดคุณพ่อคุณแม่มาตลอด
ครับตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่ประถมเลยครับ
แล้วได้เรียนรู้ช่วยตั้งแต่เด็กเนี่ยก่อนที่จะแบบ
ครับ
ไปเรียนที่เมืองนอกแล้วกลับมาช่วยงานเนี่ย
ครับ ครับ
เด็กช่วยงานยังไงบ้าง
อ๋อก็ตั้งแต่ป .4 ก็เข้าไปนั่งในโรงงานก็ไปทำเขาให้ทำอะไรก็ทำครับติดเทปกาว
ไปทำอะไรเอ่ย เช่น อ๋อเหรอครับ
ครับ
ไปทำเองด้วยนะฮะ
ครับก็ตัดได้อะไรเงี้ยก็ไปนั่งทำตั้งแต่เด็กครับ
อ๋อแสดงว่ากระเป๋าที่ออกมาเนี่ยนะมีคุณอาจองค์เกี่ยวข้องด้วยนะในการทำ <laughs> เราตัดได้เอาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับตั้งแต่เด็กๆครับ
อ๋อ นี่เจ้าของทำเองเลยฮะ
<laughs>
แล้วคุณธนิตทำด้วยป่ะฮะลงไป
ก็ต้องทำทุกอย่างอย่างที่เรียนนะบางครั้งถึงเวลาที่กำหนดส่ง อะไรก็ต้องลงไปลุยช่วยกันหมด
อ๋อใช่สมมุติถ้าเกิดว่าออเดอร์มันเยอะใช่ไหมฮะ
เพราะงานส่งออกถึงเวลาฮะถูกต้องครับ
แล้วพอมันเร่ง
ถูกต้องฮะ
แล้วมันโอ้โหเหลือเวลาน้อยแต่ของมันยังดีที่จะต้องทำอีกก็ต้องไปช่วยกันลุม
ครับ ถูกต้องฮะต้องทุกอย่างฮะงานลงไปอะไรก็ต้องทำหมด
อืม
เพราะเวลาถึงเวลาจะต้องสมมติ5 ทุ่มเครื่องบินออกเนี่ย
ครับ
3 ทุ่มต้องถึงดอนเมือง
อืม
สมัยก่อนก็ต้องเร่งกันทุกอย่าง
อ
จิปาถะ
ครับ
ืม
อะไรก็ต้องทำหมดฮะ
ตอนนี้มีแรงงานที่มีฝีมือในการทำนี่ประมาณกี่คนนะ
ครับ ก็ร่วม200 คนฮะ
นี่คือเล็กใช่ไหมฮะ
ครับ ไม่
<laughs> เล็กๆ SME ครับ
คนงาน 200คนนี่คือเล็กนะฮะ
ครับครับ
เป็นผู้ใหญ่นี่ต้องขนาดเป็นผู้ใหญ่ยังถ่อมตัวอย่างนี้เลย โอ้
ครับ
โหผมฟังตอนแรกบอกว่าโอ้ยของเราเป็น SME เล็กๆครับ
ครับ
ผมก็นึกว่าสัก 10-20 คนนะ 200 คนครับท่านผู้ชม
ครับครับ
โอ้โห สำหรับผมไม่น่าเรียกว่าเล็กแล้วนะครับ
ครับ ครับครับก็เล็กฮะเล็กครับครับเพราะอันนี้เราเทียบเล็กเพราะว่าเทียบกับจีน
โอ้โห อ๋อโอ้โ
ก็มี 5,000 คน 10,000 คน
มันก็
นี่เรามัน
ห
จิ๊บ
คุณธนิตนี่
นะฮะ
ใช่ครับ
เทียบกับตรงนั้นเลยนะเทียบกับที่ใหญ่ที่สุด <laughs> โอเคถ้าอย่างนั้นต้องยอมรับ
ครับครับ
ครับ
ครับ
ครับก็เล็กๆฮะ
ครับ
แสดงว่าอยู่ในเมืองไทยเนี่ย ถือว่าแบรนด์ของเราเนี่ย โรงงานของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรียกว่าหนึ่งในโรงงานที่ค่อนข้างมีฝีมือต้นๆในเมืองไทยเลยป่ะ
ครับ
ใช่ครับ
ฮะ
ครับถ้าในบ้านเราก็เรียกว่าใช้ได้ฮะครับครับ
แล้ว
ไม่ต้องเรียก
แบรนด์ตอนนี้ที่ออกมาเนี่ยนอกจากตัวนี้ฮะ
แล้วก็มีแบรนด์มอเลสนะฮะแล้วก็มีพิก
มอนเลสนี่มอนเลสนะแล้วก็
พิก
มี่
พิกมี่
มี่ครับ
นะฮะ
ครับแล้วมีอะไรอีกครับ
อีกแบรนด์อะไรเออร์บานิส
The Urbanist ครับ
The Urbanist
ครับเราก็กำลังจะเปิด
อ๋อ
shop ของตัวเองเหมือนกัน
แล้วครับจะเปิดช็อปที่ไหน
ครับที่ City Viva ครับกำลังอีกสักประมาณ2 เดือนน่าจะเสร็จครับ
อยู่ที่ไหน City Viva
อยู่ตรงนราธิวาสครับถนนนราธิวาส
อ๋อแล้วน่าจะขายประเภทไหนฮะ
ครับ แถวๆสาทร ก็เป็นร้านเล็กๆครับเริ่มเล็กๆก่อนก็ขายพวกกระเป๋า
จะเป็นแบรนด์พวกนี้ทั้งหมดด้วยป่ะฮะ
สตรีก็เป็น ก็เป็น พวกกระเป๋าที่เราดีไซน์เองอะไรพวกเนี้ยครับหรือว่า
อืม
เรามีดีไซน์อะไรเราก็ลองทำดูแล้วก็อาจจะมีเสื้อผ้ามาขายด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมอันนี้จะเริ่ม
ครับ
ขยายลายไปแล้ว
ครับใช่ครับก็ไม่อยากทำแต่
คือ
OEM ก็อยากทำเองด้วยครับ
อืมอืมอืม ครับ
ก็อันนี้ก็ตามแนวคิดกระทรวงพาณิชย์ก็พยายาม
ครับ
ใช่ฮะ
ให้ คนเราเริ่ม
SME ไทย
คิดแบรนด์ของเราเอง
ครับผม
นะเราก็คิดแบรนด์ขึ้นมาเป็น
ครับ
ดีครับ
The Urbanist
อืม
มี Morales มี Pygmy มี 3แบรนด์
ครับ ครับผมตอนนี้มีอยู่ 3แบรนด์
ก็จะเริ่ม
ใช่ครับ
launch ออกไปนะฮะแล้วก็จะเปิดเป็นช็อปใหม่ขึ้นในอีกเดือน2เดือน
อืมฮึ อืม แสดงว่าจริงๆแล้วเวลามีงานที่กรมส่งเสริมการส่งออกนี้ไปออก
นะครับ ครับเราก็เอาไปร่วม
ไปออกเหมือนกันครับ
ไปเรื่อยๆตลอดใช่ไหมฮะ
ด้วยฮะครับก็ไปร่วม
อืม
งาน สัปดาห์สินค้าของขวัญเราก็ไปออกด้วยนะฮะ
ครับ
อืม
ครับครับ
แล้วเร็วๆนี้จะมีไปออกอีกไหมฮะเนี่ย
ก็ปลายปีมีฮะปลายปีมีไปออกที่
งาน
กรมส่งเสริมการส่งออกก็จะมีออก
กรมส่งเสริม
ช่วงไหนช่วง
ขายด้วยครับ ช่วงดูเหมือนจะปลายเดือนนี้ฮะครับปลายเดือน
ปลายเดือน เดือนปลายเดือนนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
นี้มีฮะครับ
เร็วๆนี้มั้งฮะ
ที่ฮะปลายเดือนนี้ครับ
ผมผ่านมาผมยังเห็นเขาที่ผ่านมานี่เป็นช่วงของรู้สึกจะเป็นเสื้อผ้าส่งออกอยู่ตอนเนี้ย
ยูเสื้อผ้าส่งออกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วฮะ
ใช่ครับ
คน
ครับ
ใช่
เยอะมากเลยฮะ
เยอะฮะเยอะมากเยอะมาก
เยอะแบบเยอะจริงๆฮะ
รถติดมากครับ
ครับ
ใช่ฮะรถติดเลยฮะ
เยอะมากฮะครับ ครับครับ
ของก็ ของก็โอเคนะราคา
ครับครับ
ราคาก็ไม่แพงไม่แพงราคาถูก
แบบถูก ราคาถูก
ครับ
นะครับเรียก
ราคาเรียก
ใช่ครับ
ว่าถูกนะ
ว่าถูกเลยแหละฮะเพราะว่า
ครับ
บางอย่างนี่แบบ100-200ฮะเสื้อ
ครับ
โรงงานก็มาออกเองครับเขาก็อยากให้คนไทยซื้อของที่ราคาย่อมเยา
อืม อืม
ของดีราคาไม่แพง
ของดีราคาไม่แพงแต่แล้วก็เป็นของคนไทยทำเอง
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ครับครับ
ต้องช่วยกันสนับสนุน
ครับ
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 นะโอ้
ครับ
ครับ
โหแล้วคราวนี้แบรนด์ที่จะออกมาเนี่ยที่จะขายเป็นแบรนด์ตัวเองเนี่ย
ครับ
จะขาย จะตั้งราคาไว้แบบไหน
ก็กะจะไม่ตั้งราคาสูงครับก็ราคาปานกลาง ราคาไม่แพงครับให้คนไทยซื้อได้
วาง positioning ไว้ในระดับไหน
positioning ก็กะจะให้เพราะแถวนราธิวาสตรงสาทรตรงนั้นมันจะเป็นกลุ่มทำงานครับ
คนทางงานใช่ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่ที่จะเปิดใหม่ที่ City Viva นี่มันก็จะเป็น community mall ครับเป็นคล้ายๆ
อืม
K Village อะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อครับผม
ครับก็ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายเราก็เป็นพวก
คนทำงานแถวนั้น
คนทำงานแถวนั้นนะครับคนออฟฟิศอะไรแถวนั้นเราก็พยายามจะทำ
อื ม
product ออกมาแล้วก็ตั้งราคาที่คนสามารถ afford ได้ครับ
โอเค
ครับ
afford ได้นี่ที่คิดในใจนะฮะเอาแบบ
ก็
เล่นๆเนี่ยฮะที่แบบคิดประมาณเท่าไหร่ฮะ
หลักพันบาทนะหลักพันหลักพัน
กระเป๋าหลักพันครับไม่กี่
อืม
หลักพัน
พันบาทครับครับ
อืมโอเค
เป็นกระเป๋าหนังแท้เงี้ยครับไม่กี่พันบาทก็ผมคิดว่าถูกนะครับ
ถูกถูกครับคือถ้าเกิดเป็นหนังแท้ในราคาประมาณเป็นแบบคือพันพันต้นๆพันนิดอะไรเงี้ยผมว่าถูกเพียงแต่ว่าความรู้สึกคนเนี่ย
ครับครับ ครับ ถูกครับ
ผมไม่รู้นะว่าจะมีทางแก้ยังไงว่าเพราะว่าด้วยความที่คนส่วนใหญ่จะติดแบรนด์
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
คือบางที เนี่ย มาสวยๆแบบเนี้ย
ครับ
ครับ
พอบอกเป็นของคนไทยแบรนด์คนไทยก็
เออใช่
จะเงียบก็ไม่ว่าแล้วแต่เขาจะเงียบ
ใช่ครับ
แต่พอมาแบบอ่ะมาแล้วพอสมิธหรือเป็นอะไรเงี้ยก็จะโอ้โห
<laughs>
หรือบางทีแบบคุณภาพ ผมไม่ได้ว่าแบรนด์นี้
ครับ
ครับ
อาจจะแบรนด์อื่นนะฮะ
ครับ
ครับ
คุณภาพอาจจะแบบสู้ไม่ได้ซ้ำไปเนี่ยอันนี้ดมยังมีกลิ่นใช่ไหมมีกลิ่นหนังอันนั้นอาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นแบบเหมือนกับเป็นวัสดุเทียมหนังเทียมอะไรนะแต่กดยอมเลือกซื้อหนังเทียม
ใช่ ใช่ครับ ครับ ก็ต้องบอกว่าเขาก็มี cost ในการ marketing ของเขา เขาก็เลยเซ็ตราคาแพง
อืม
แต่ถ้าเกิดพูดถึงเดี๋ยวนี้ผมว่าก็คนไทยก็เริ่มนิยมจะ มาใช้แบรนด์ไทยผมก็เห็นเกิดขึ้นหลายแบรนด์เหมือนกัน แต่กลุ่มลูกค้าอาจจะไม่ใหญ่มากแต่ก็เริ่มมีคนที่อยากจะใช้แบรนด์ของคนไทยเพราะว่าสินค้ามัน
ครับ ของดี
ต่าง
ใช่ไหม
ต่าง ต่างจากพวกแบรนด์ต่างๆนะครับอย่างหลุยส์วิตตองคนก็ถือเยอะแยะเขาก็
ใช่
นี่ถือก็
อยาก
ดูเต็มไปหมด
เต็มไปหมดเลยฮะ
เต็มมัน
อยาก
ไม่รู้
เพียบ
ถืออะไรที่แตกต่าง
ของแท้ของปลอมเต็มไปหมดเลยไม่รู้
ถูกต้อง
ใช่ครับใช่
นะฮะ
ถูกต้องครับ
มาแล้วฮะมาแล้วฮะทีมงานผมชูนิ้วอีกแล้วฮะว่าพอแล้วพี่พอแล้วพี่
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราต้องพักกันสักครู่
ครับ
ได้
นะครับ
ครับครับ
ครับ
เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับยังอยู่กับคุณธนิตวิญญูประดิษฐ์นะครับแล้วก็คุณอาจองค์วิญญูประดิษฐ์นะครับ ท่านหนึ่งก็เป็นประธานบริษัทสุวิโนจำกัดอีกท่านหนึ่งก็เป็น Production Planning Manager ก็คุณพ่อคุณลูกนะครับ
ครับ
<laughs> ครับกลับมา คุยกันต่อนะครับผม
ครับ
คราวนี้มี มองในอนาคต
ครับ
เกี่ยวกับเอาคุณพ่อก่อนแล้วกันคุณธนิตก่อนแล้วกันมองอนาคตบริษัทหรือแนวทางในการทำธุรกิจไว้ยังไงบ้างครับที่วาดฝันไว้
ก็ ก็ตอนนี้นะฮะพูดถึงว่าการตลาดนะฮะ
ครับ
สมัยเรียกว่า10 ปีก่อนกับเดี๋ยวนี้ก็ เปลี่ยนไปเยอะฮะ
ครับผม
สมัย10 ปีก่อนนั้นเราส่งออกเราไม่ค่อยจะเครียดมากเหมือนปัจจุบัน
ทำไมอะครับ
เพราะว่าสมัย10 กว่าปีก่อนนั่นตลาดยังเล็ก
น้อย
ยังน้อย
คือหมายถึงว่าเราส่งออกน้อยคู่แข่งก็เลยน้อยเกี่ยวไหมฮะ
เราส่งออกเยอะแต่คู่แข่งไม่เยอะเหมือนวันนี้
อ๋อหมายถึงว่าเราส่งออกเยอะแต่คู่แข่งน้อย
เราส่งออกเยอะคู่แข่งไม่เยอะเราก็ยังขายได้ไม่ค่อยเครียดสักเท่าไหร่
โอเคครับ
อันนี้อันหนึ่งที่สังเกตชัดนะฮะ
ครับ
ทุกวันนี้นี่ข้าวของในตลาดมันเยอะมาก
อืม
คู่แข่งเดี๋ยวนี้อย่างจีนนี่ทำได้ทุกอย่าง
โอ้โหใช่
นะคุณมองอะไรว่ามีอะไรที่จีนทำไม่ได้มันไม่มีนะ
ไม่มีเลย
ต่อให้ไฮเทคแค่ไหนก็จีนหมดดูอย่างของ Apple iPad เงี้ย
อ่า
ทำที่เมืองจีน
ครับ
ที่เรียกว่าจีนนี่ทำเป็นทุกอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นกระเป๋านี่เรียกว่าจีนมองก็กระจอกมาก
เสร็จแน่
จีนทำได้ทุกอย่าง
ทำได้หมดอย่างเงี้ยแต่อย่างนี้ยากเหมือนกันฮะเจอแบบนี้เข้าไปเขาก็
ครับแต่ นะฮะเราเพราะเดี๋ยวนี้ทำอะไรต้องให้มัน
ยากเหมือนกันนะ
complicate ขึ้นทำอะไรที่มันยากขึ้น
อืม ก็คือเหมือนกับเราก็ต้องสร้างมูลค่าให้กับสินค้าของเรา
ถูกต้องฮะอันนี้คือหัวใจคือจะต้องทำไงต้องดีไซน์สินค้าที่ไม่ค่อยเหมือนใคร
อืมต้องฉีก
สมัยก่อนอะไรมาก็ขายได้หมด
ครับ
เดี๋ยวนี้อะไรมาก็กองอย่างนั้นแหละครับ นี่คือความแตกต่าง10 ปีก่อนกับเดี๋ยวนี้
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้หน้าวันนี้เราก็ต้องปรับตัว
ครับผม
ออกสินค้าต้องให้เร็วขึ้นแต่ก่อนใบหนึ่งขายไปเถอะ
ครับผม
ครึ่งปียังขายได้อีกปียังขายเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับ
อื
หดลงมาเหลือ
ม
2-3 เดือน เดี๋ยวนี้ลูกค้าสั่งปุ๊บจะเอาเลย
โอ้โห
ก็เหนื่อยอีก
ก็ต้องทำให้เขา
ผู้ผลิตนะฮะก็ต้องทำไม่ทำก็ไปที่อื่นก็ไปเจ้าอื่น
เขาก็ไปเจ้าอื่น
นะนี่ความแตกต่าง
โอ้โห ครับผม
10 ปีก่อนกับเดี๋ยวนี้
ครับผม
เดี๋ยวนี้สินค้าต้องผลิตให้เร็ว
อืม
ส่งต้องให้เร็ว
เร็วคุณภาพก็ต้องดีด้วย
สินค้าต้องให้ใหม่คุณภาพต้องดีด้วย
ครับ โอ้โหแล้วทันเหรอฮะแล้วจริงแล้วทำทันเหรอฮะ
อันนี้ฮะ ก็ต้องปรับตัว ใครปรับตัวไม่ได้ก็ bye bye
มีช่วงที่เกิดปัญหาในการทำงานบ้างไหมฮะแล้วต้องปรับตัว
ก็มีฮะนี่ก็เรียกว่าเป็นเทรนด์ที่เราต้องจับ
ครับ
มาถึงตอนนี้ก็รุ่นลูกก็เริ่มออกมาเริ่มจะมาเทคโอเวอร์บ้าง
มาเริ่มดูแลครับผม
ก็ดีฮะเขาก็เริ่มออกสินค้าใหม่
อืม
อย่าง iPad ก็เรียกว่าใหม่เอี่ยม
อืมครับผม
iPad บ้านเรายังไม่ออกเลย
ใช่ใช่ฮะ
เราจะรอให้ออกแล้วค่อยมาคิด คนจำแล้วก็ขายหมดแล้ว
ไม่ทัน
ใช่ถูกต้องครับนี่ต้องคิดไว้ก่อน
นี่ยกตัวอย่างนะฮะนี่ก็เลยต้องคิดแบบคิดอะไรขึ้นมาตั้งแต่วันนี้
อื
รีบ
ม
พัฒนาขึ้นก่อนนี้ของจะออกปุ๊บก็ได้ของมาพอดีเขาเรียกว่านี่ก็เป็นการพัฒนาอีกขั้นหนึ่ง
ครับ ครับผม
ต้องให้ทันกับตลาดที่เขาต้องการ
อืม ครับผม
นะ
แสดงว่าตอนนี้คุณธนิตก็
ครับ
เริ่มมีการปล่อยบางส่วน
ครับก
ให้ทางคุณอาจองค์เริ่ม
็ต้อง ให้เริ่มมาจับครับครับครับ
ดูแล ในอีกสายงานที่จะแยกเป็นอีก Product หรืออะไรประมาณนี้
ครับครับแล้วให้จับตลาดมากขึ้น
ครับ
อย่างสมัยก่อนบ้านเราก็ยังไม่เคยสำคัญ
อืม
ขายส่งออกลูกเดียว
ครับ
เดี๋ยวนี้ส่งออกที่ไหนๆก็ส่งออกหมด
อืม
ทุกประเทศก็ส่งหมดเราก็จะส่งเขาก็ส่ง
ครับ อืม
end up ตลาดก็เล็กลง
ใช่
เดี๋ยวนี้ก็จะสังเกตว่ารัฐบาลก็จะมาเน้นว่า ทำไมไม่ขายในประเทศ
อืม
เราก็ต้องขยายตลาดในประเทศขึ้น
คิดว่าเนี่ยเป็นแนวทางที่ถูกไหมที่ทางหน่วยงานรัฐเขาแนะนำมาอย่างเงี้ย
ก็ ไม่ ผมว่ามันใกล้เคียงนะเพราะเรามองไงมันก็มองในแนวนี้
อืม ครับ
นะฮะเดี๋ยวนี้ต้องมาพยายามขยายตลาดในประเทศมากขึ้น
อืมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในเมื่อของเรามีคุณภาพอะ
นะครับ ครับ
ทำยังไงให้คนซื้อ
ก็ต้องเริ่มจากการสร้างแบรนด์ว่าครับ
อืม
ทำแบบนะ
แล้วต้องให้ความรู้ให้ความเข้าใจให้คนเข้าใจว่าเนี่ยมันของดีนะ
สร้างแบรนด์ ครับ
ครับ
เพราะอย่างที่บอกก็คนก็ติดแบรนด์ก็ต้องเราก็ต้องเริ่มโดยการสร้างแบรนด์ให้คนยอมรับ คนยอมรับปุ๊บ
อืม
มันก็ไม่ยากที่จะเปิดตลาด
ไม่ยากที่จะยอมจ่ายเงินใช่ไหม
แล้วราคาเราขายไม่แพง
<laughs> ครับ ครับ
<laughs> อ่ะอันนี้สำคัญมากแล้วก็
เพราะ
ครับ
เราส่งออกเรารู้คุณภาพรู้คุณภาพทุกอย่างว่าเราทำ
คุณภาพขนาดนี้
ครับ
มาเป็น10 ปีแล้ว
ครับ
มันคุณภาพที่เราเคยขายเมืองนอกได้เยอะ
อืม
แบบไหนก็ต้องการเราก็มา apply ให้เข้ากับตลาดบ้านเรา
อืม
ก็เชื่อว่า consumer จะค่อย accept แล้วแบรนด์ก็น่าจะค่อยๆขยายขึ้นได้
ครับ
อืม
นะเพราะหัวใจก็นี่ฮะต้องมาสร้างแบรนด์ขึ้น
ครับ
ขายตลาดให้เยอะตลาดภายในก็ต้องพยายามขยายขึ้น
ครับผม
อะไรนี้นะฮะครับ
ครับ
ก็จะ consumer จะเริ่มรับได้
อื มครับผมอ่ะนี่คุณพ่อมีแนวทาง
นะครับ ครับ
ครับ
แล้ว คุณอาจองค์
ครับ
มองยังไงบ้างกับธุรกิจตัวนี้ในอนาคตที่จะให้ไปในทิศทางใด
ก็ต้อง adapt ไปเรื่อยครับก็ตาม situation ว่ามันเป็นไง
ครับ
ก็อย่างตอนนี้ก็โดนจีนบีบโดน
อืม
ประเทศเพื่อนบ้านที่เวียดนามอะไรพวกนี้ครับบีบเรา
อืมเขาฝีมือสู้เราได้ไหมครับ
พูดถึงฝีมือเราน่าจะดีกว่าอยู่แล้วครับ
อืมดีกว่าแบบเยอะไหมฮะแบบว่าหรือว่าแบบมันเขากำลังไล่มาอะไรเงี้ย
แต่ คือเวลาอย่างจีนเนี่ยเขาผลิตเยอะๆครับ quality control เขาก็ไม่แน่นเท่าเราอยู่แล้ว
เออ อ่าจีนนี่ผมเชื่อมั่นว่าคุณภาพนี่คงไม่ใกล้เราอะ
ใช่ ครับครับ ใช่ครับ
แล้วเวียดนามอะฮะ
เวียดนาม ก็ถือว่าโอเคแต่ก็ยังไม่เข้าขั้นถึงขั้นเราแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่า อย่างที่คุณพ่อบอกก็ต้องทำอะไรให้มันยากขึ้นให้มัน complicate ขึ้นพวกของง่ายๆมันก็จะไปอยู่ที่จีนแล้วตอนนี้
อืม ครับ
ครับเราก็ต้องปรับตัวว่าเราต้องทำ Product ที่มันมีดีไซน์มากขึ้น
อืม
ทำให้มันดูยากขึ้น
ครับ
ครับก็จะเป็น Product พวกนั้น
อืม ครับผม
ยกตัวอย่าง iPad นะสังเกตว่าเราออกที่10สี
อืมอ๋อทั้งหมด10สีใช่ไหมฮะ
ออกมา 10สีฮะสินค้าเราออกที่10 สีมันจากได้สีมีหมด
โอ้โห อันนี้จะวางในห้างไหมฮะอันนี้ตัวนี้
นี่ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะวางใน iStudio แล้วครับ
อ๋อคือไปดีลกันมาแล้ว
iStudio ก็ตามห้างก็ทั้งหมด 25 สาขาครับก็เดี๋ยวก็คงจะเห็นกันใน iStudio
ก็คงจะได้ใช้กันแหละครับ
ครับ
<laughs> เพราะถ้าไปวางที่นั่นก็คงจะได้ใช้กันแน่นอนแหละครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ครับครับ
ครับ
คราวนี้ผมขอ
ครับ
เมื่อกี้คุณธนิตบอกว่า
ครับ
เนี่ยเป็นบริษัทครอบครัว
ใช่ครับ
บริหารงานแบบโดยแบบครอบครัว
ครับ
การบริหารงานแบบนี้นี่มีปัญหาไหมครับ
ผมว่าปัญหามันก็มีทั้งหมดนะฮะ
อืม
คืออดีตเองผมก็เคยทำงานอยู่เป็นลูกจ้างอยู่บริษัทใหญ่
ครับ
ระดับโลกนะฮะ
อืม
คืออยู่ IBM
อืม
IBM ก็เป็นบริษัทใหญ่มาก
ครับ
IBM เองก็มีปัญหาของเขาเหมือนกัน
อืม
อย่านึกว่าบริษัทใหญ่ไม่มีปัญหาก็มีปัญหาของเขา
ครับ
มาบริษัทเล็กเราก็มีปัญหาเล็กๆของเรา
แต่เป็นปัญหาแบบของเรา
แต่เราก็ต้อง resolve ไปเรื่อย
อ่า
บริษัทใหญ่ก็มีปัญหาของเขาบริษัทเล็กเราก็มีปัญหา
คืออยู่ที่วิธีการจัดการ
อยู่ที่การจัดการว่าจะจัดการยังไงให้สามัคคีทำงานออกมาได้
ครับอย่างการบริหารงาน
ครับ
ในธุรกิจในระบบ